Welcome to Lao.
น้อยนึงเลย
Welcome to Lao. Food Lao.
น้ำน้อยพอบอกไม่เดียว
พอแล้วพอแล้ว
ปลาลาใส่ปลาแดกเนี่ยเนาะปลาแดกว่าน่ะเด้อเฮเลมอน
ลืมละ
แกฮู้แล้วเนาะตัวเองบ่ฮู้ว่าเพิ่นบ่ฮู้นะ <laughs> เนาะทุกคนเนาะเออว้าว
งั้นแล้วมันลืม
ว้าว good อาจจะไปแย่ใจแยกอีว่าน่ะเด้อสันบัดนี้ Hello friend. Welcome, welcome, welcome to Lao. Thank you so much. Thank you e person. Thank you. Thank you the e person come to see ป่าตองไล Thank you so much. Food food Lao. Food Lao country. Food Lao Lao and Thailand same same.
ผักนอกนี่นะ
Good job. Thank you so much.
แถวอันป่านี่แบนสั่งนะนะโอ้งามไม่งามมากเราเก็บเดียวเก็บอันนี้แต่เองละ
งามแต่บอกว่าน่าเขาเก็บเขาเขาอยู่เดียวเขาเก็บเขาเต็มผักออกมางาม
เอาเป็ดอันยำเสิร์ฟปีปี
Hello.
ต้มหนัง
Hello ไปเท่า
ไปดิ
แม่นเด้อหัน
ซิน
ซีน
ซินแหง
ซีนแห้งโอเคซีนแห้ง Thank you เนาะ Thank you, thank you very much. อันนี้ my family ป่าตอง <laughs> My family ป่าตอง Thank you so much. Welcome my friend e person. Welcome. ปิดละ
ปิดละ
จีซิน
อืมนี่ซินให้ป้อนเข้าอีนั่นนี่
Thank you so much. Thank you so much. Thank you my friend e person. ว้าว มีเดือดเนอนี่ บุกขัวมือนี้
เนื้อสัตว์
โอ้ ฟูสลาวฟูสลาวหมกปลาหมกปลาหมกปลาฟูสลาว fish.
นี่เดี๋ยวเขาบอก
มากินข้าวนำกันทุกคนมากินข้าวนำกันเนาะกินข้าวว่านอะเดือนละบัดนี้
เขาบอกอันนี้เดี๋ยวดู
แม่นอันเด้อ
นี่เนี่ย
เอาโอ้ my gosh กบว่าเด้อกบแม่แม่เลมอนกบว่าเด้อฮะ frog ว้าวตัวเยอะว่าเด้อบัดนี้ Frog, big frog. ว้าว big frog, frog, big big frog. ว้าวตัวเยอะซ้ำฝ่ามือพุ่นเนาะแม่ตู้เนาะ ว้าว big frog big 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 frog ว่าซั่นโอเคโอเคโอเค เบิ่งอาหารบ่ทันหมดเทื่อไปเบิ่งตู้อาหารอีก <laughs> โอ้ food ลาวเนาะ
เอาหันเอาหัน
ปลาปิ้งปิ้งปลา
กินแห้งอยู่เด้อเด้
เอาโอม Oh my god food ลาว <laughs> Oh my god มาส้มกินข้าวเด้อทุกคนเด้อบ่าวคำลากินข้าวนำกันเด้อว่าซั่น food ลาว food ลาว <laughs> มีแหงจังหัวหยังเนาะมีแหงจังอาหารคือบ้านเจ้าเฮงแม่นบ่
โอ้ยนี่เอาเป็นนึ่งแล้วเอาขูดมะพร้าวเสิร์ฟเนี่ย
โอ้ Oh my god
นี่มัน
ลาว <laughs> Thank you my friend impression come to come to see ป่าตองไล thank you so much thank you very much ได้แต่เท่านี้ก็บ่ได้หลายสองสามคำเวียนไปเวียนมาอย่างนี้เนาะ
แม่คุณหน้าแม่
Welcome my friend
มันกูเสื้อได้เหียน มันกูเสื้อว่าได้ไปเป็นโรงเรียนเหียนก็มาแต่เดี๋ยวนี้รู้ว่าปากน้ำฝรั่งได้สบายอีก
เออ มันว่าซุมือละการได้แล้วเนาะ
เรียนโทรศัพท์
เฮียนนำโทรศัพท์แล้วก็ซื้อปึ้มมาเฮียนเด้
ผู้ขับเจอเอา
พริก
โบเลยโบเลยจับปึ้มแต่เธอ
ถือว่ามักพริกต้นนี้กินหมดปีมีแหงจัง ส่วนครัว ส่วนครัวเพื่อนป้าตองเอง มื้อนี้มาสวนเนาะมื้อนี้
ว่างเลยบ่ค่อยเห็นแล้วก็อีกเดือนนึงเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวเข้าอยู่
โอเค my friend.